พูดถึงแบรนด์ OnePlus นะคะคนไทยเราเนี่ยก็เริ่มทยอยรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนั่นเองนะแต่ต้องบอกกันนะคะว่า OnePlus เนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าเปิดตลาดออฟไลน์เต็มรูปแบบหรือว่าการขายหน้าร้านแบบเต็มรูปแบบดังนั้นถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบกับการมีชื่อเสียงแล้วก็การรับรู้ของแบรนด์จะเทียบกับพวก Samsung Oppo Vivo Huawei อะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า OnePlus อาจจะยังไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าในวงการของคนเล่นสมาร์ทโฟนหรือว่าคนที่รู้จักสมาร์ทโฟนเป็นอย่างดีอย่างเช่นพวกเราทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คงคุ้นชื่อ OnePlus กันเป็นอย่างดีนะคะ OnePlus นั้นเกิดเติบโตขึ้นมาค่ะด้วยคำว่า flagship killer หรือว่านักฆ่าเรือธงเรือธงคืออะไรครับคอมเมนต์นี้ถูกถามมาเยอะมากเรือธงคือเรือที่ติดอาวุธเยอะๆค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นเรือประจำการที่ใหญ่มากๆซึ่งเป็นเรือรบประจันบานนั่นเองนะยิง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 อาวุธเยอะมากๆดังนั้นเวลาที่เรามีมือถือที่มีสเปคแรงๆครบเครื่องเนี่ยเรามักจะเรียกเขาว่าเรือธงเปรียบเทียบกับเรือแบบนั้นนั่นเองนะดังนั้นใครที่อยากจะได้เรือธงเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ย OnePlus เนี่ยถือว่าสร้างปรากฏการณ์ด้วยคำว่า flagship killer ค่ะหรือว่านักฆ่าเรือธงนั่นเองโดยการเปิดราคาเนี่ยมาถูกกว่าคนอื่นเนี่ยเยอะมากๆค่ะบางทีเป็นหมื่นเลยก็ว่าได้สร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วให้กับแบรนด์นะคะนอกจากนั้นเนี่ยถูกกว่าไม่ว่ายังสร้างความพรีเมียมเนี่ยยัดใส่เข้าไปจนตอนนั้นเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าถ้าเกิดว่าให้นดุดเปรียบเทียบกันระหว่าง Xiaomi กับ OnePlus เนี่ย Xiaomi เองก็ทำมือถือสเปคแรงๆราคาดีเหมือนกันนะแต่ OnePlus เนี่ยมันจะมีความพรีเมียมที่แบบถูกฝังมาลากลึกมาตั้งแต่ช่วง OnePlus 1 มาเลยค่ะคุณผู้ชม แรกๆเนี่ยก็ใช้ตัวของ Cyanogen ทุกคนคงทราบแล้วทันหรือเปล่า แล้วก็มีตัวของ Color OS ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกเลยว่าเราจะใช้ ROM แบบไหนมากกว่ากันนะ เปลี่ยนไปเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมจนถึงรุ่น OnePlus 2 นั่นเอง OnePlus 2 เนี่ยมาพร้อมกับ Snapdragon 810 ซึ่งตัวนั้นถือว่าเป็นตัวที่ล้มเหลวของ Snapdragon เห็นไหมมีช่วงเวลาที่เลวร้ายเหมือนกันนะ Snapdragon 810 เนี่ยก็เป็นตัวที่แรงใช้ได้ค่ะ แต่ว่าปัญหาคือมันร้อนเร็วมาก และแน่นอนว่าเมื่อร้อนเร็วประสิทธิภาพของเขานั้นก็จะตกลงนั่นเองดังนั้นใครที่อยากได้เรือธงแรงๆราคาดีๆเนี่ย OnePlus เขาก็สร้างชื่อกันมาแทบตลอดค่ะจนกระทั่งในปี 2015 ค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยทางด้าน OnePlus ก็ได้ออกมือถือราคาระดับกลางมา 1 รุ่นนั่นคือ OnePlus X ค่ะ เป็นรุ่นที่ต่อมาจาก OnePlus 2 นะคะ แต่ว่าสเปคเนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon 801 ซึ่งดูจากเลขแล้วเนี่ยปกติ 810 น่าจะดีกว่าใช่ไหมแต่ไปๆมาๆ801 ดีสักกว่าอีกเพราะว่าพอมันไม่ร้อนจัดเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างทำงานได้ดี เชื่อว่าใครที่เคยใช้ 810 น่าจะปวดหัวใช้ได้เลยนะดุดเองก็เคยใช้ปวดหัวเหมือนกัน คือมันร้อนค่อนข้างเร็ว แต่ว่าประสิทธิภาพก็โอเค คือถ้าเอาง่ายๆถ้าคุณไม่ไปเล่นเกมอะไรมันปวดๆอ่ะ มันก็โอเคของมันแหละนะคราวนี้มาถึงในตัวของกลยุทธ์ของ OnePlus ค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ OnePlus X ออกมาครั้งนั้นปุ๊บเนี่ย ซึ่งเห็นว่าขายจำนวนไม่เยอะมากแล้วเนี่ย OnePlus ก็ไม่ได้ออกตัวที่เป็นราคาหลักหมื่นอีกเลยไล่มาจาก OnePlus 3 ค่ะ แล้วก็มาเป็น 3T นะ แล้วก็ OnePlus 5 เลย OnePlus 5 5T แล้วก็มี OnePlus 6 ใช่ไหม 6T แล้วก็มาเป็น 7 7 Pro 7T 7T Pro ใช่ไหมถ้านดุดไล่ผิดขอโทษนะฮะแล้วก็มาล่าสุดเป็น OnePlus 8 แล้วก็ 8 Pro นั่นเอง ซึ่ง OnePlus เนี่ยเขาได้ละทิ้งคำว่า flagship killer หรือว่านักฆ่าเรือธงไปนะครับผู้ชมมาทำมือถือที่ดูพรีเมียมเกรดสูงขึ้นเนี่ยน่าจะช่วงประมาณ OnePlus 7 ที่เปลี่ยนมาใช้คำว่า Super Flagship เลยนี่ก็คือขายราคาแพงขึ้น แต่ว่าสเปคก็ยังจัดเต็มอยู่ แล้วก็ใส่ความพรีเมียมลงไปมากขึ้นนะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นการวาง positioning ของแบรนด์ว่าเราต้องการที่จะอยู่ในระดับพรีเมียมนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์ Android หลายๆแบรนด์นะคะพยายามจะทำตัวเองให้มีความพรีเมียมมากขึ้น อย่างเช่นที่ Oppo ก็พยายามทำอยู่สักพักหนึ่ง Samsung ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยก็ยังเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมที่สุดรองมาก็กลุ่มใกล้ๆกันก็จะมีหัวเว่ย Oppo พวกนี้แหละที่ค่อยๆไล่กันมาเรื่อยๆนะครับผู้ชม Android เนี่ยถือว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่มีแบรนด์เยอะมากเลยนะครับผู้ชมแล้วก็หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาพยายามเหลือเกินที่จะขายตัวแพงของเขาให้ได้เยอะขึ้น ถ้าเทียบกันเนี่ยเราก็อันนี้ไม่ได้วิจารณ์อะไรกันนะคะแค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าอย่าง iPhone เนี่ยเขาเป็น flagship ตลอดแน่นอนตัวแพงของเขาแทบมาตลอดเพิ่งจะมีล่าสุดในที่มี SE ครั้งที่ 2 ออกมาเนี่ยที่เปิดราคามาค่อนข้างถูกด้วย แล้วก็ดูเหมือนจะได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะแต่ว่า SE แรกเนี่ยก็ได้ข่าวว่ายอดขายก็ถล่มทลายเหมือนกันรวมถึงตัวถูกของ iPhone เองเนี่ยมันก็ราคา 20,000 ขึ้นแทบทั้งนั้นหลายคนบอกว่า 20,000 ได้ฮาร์ดแวร์แค่นงแค่นั้นนะแต่ว่าความเป็นแบรนด์ที่หรูหราเนี่ยทางด้าน iPhone หรือ Apple เนี่ยเขากินไปแล้วเรียบร้อยให้ทาง Android เองก็พยายามค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ OnePlus เองก็ดูเหมือนว่าจะจัดตัวเองอยู่ใน positioning แบบ luxury brand เหมือนกัน ซึ่งในเมืองไทยเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าจากกระแสหลังจากที่เรารีวิวไปเรื่อยๆเนี่ยก็หลายๆคนก็มองว่าราคาเขาไม่ได้ถูกสักเท่าไหร่นะค่อนข้างจะไปทางสูงเลยด้วยซ้ำสำหรับราคาในประเทศไทยของเรา ตรงนี้เนี่ยก็โอเคมันเป็นเรื่องของทางแบรนด์ของเขา แต่คราวนี้เนี่ย OnePlus ค่ะคุณผู้ชมมีข่าวล่าสุดว่าจะออกตัวราคาระดับหมื่นกลางๆมา นั่นก็คือ OnePlus Nord นั่นเอง หรือที่บางคนอาจจะเรียกว่า OnePlus C นะหรือบางคนก็บอกว่ามันคือ OnePlus 8 Lite ซึ่งจะไม่ว่าจะเป็นชื่อไหนก็ตามแต่เนี่ยเรามาดูกันว่าทำไม OnePlus ถึงมาออกรุ่นระดับกลางกันหน่อยเนาะสำหรับ OnePlus ระดับกลางนะคะออกมาเนี่ยก็แน่นอนแหละว่าการขยับตัวเองไป Super Flagship เนี่ยในความรู้สึกของนดุดเนี่ยนดุดมองว่าเขาก็ยกระดับแบรนด์ตัวเองได้ดีจริงๆนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการเอื้อมถึงของคนเนี่ยมันก็น่าจะยากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าราคาที่ค่อนข้างสูงนะแต่ในประเทศไทยเราก็ยังขายได้ปกตินะคะก็ยังขายได้เรื่อยๆคือคนที่เขาอยากได้เนี่ยเขาก็ซื้อกันปกตินี่แหละเพียงแต่ว่าเราจะบอกว่าพอแบรนด์เนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีคนใช้ปุ๊บเนี่ยมันต้องมีรุ่นที่ราคาสักกลางๆหน่อยเนี่ยออกมาเพื่อทำให้คนเนี่ยรู้จักมากขึ้น แต่ปัญหาของ OnePlus นะก็คือว่า OnePlus เนี่ยเน้นขายออนไลน์เป็นหลักไม่ได้ขายตัวของออฟไลน์เป็นหลักดังนั้นการจะไปใช้พวก brand awareness หรือว่าการรับรู้ของแบรนด์เนี่ยให้เทียบเท่ากับคนที่ทุ่มเทในเรื่องของตลาดหน้าร้านอย่างเช่น Oppo Vivo Xiaomi Huawei Samsung อะไรก็ตามแต่เนี่ยน่าดูเลยว่าน่าจะยากนิดนึง แต่ OnePlus เองรอบนี้ออกมาก็ไม่ได้ออกหลักพันนะคะออกมาราคาระดับหมื่นกลางๆเลย ส่วนสเปคเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนิดนึงเนาะสำหรับ OnePlus ตัวใหม่เนี่ยที่มีข่าวคราวเนี่ยก็คือที่หลุดออกมาล่าสุดเลยก็คงไม่พ้นเรื่องของกล้องหน้าที่เป็นกล้องหน้าคู่นั่นเอง แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านกับ 8 ล้าน โดยมี Twitter หลุดมานะผู้ชมบอกว่าตัวของ สเปคของทาง OnePlus รุ่นนี้เนี่ยจะมีความเหมือนกับ Realme X50 Pro 5G เลย แต่ว่าตัวของ CPU จะ drop ลงค่ะ แทนที่ใช้ Snapdragon 865 เนี่ย เปลี่ยนมาใช้ Snapdragon 765 ซึ่งรุ่นนี้พิเศษอย่างไร รุ่นนี้รองรับ 5G ค่ะ ดังนั้นใครที่อยากจะได้มือถือ 5G ราคาระดับปานกลางเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกัน แต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเจ้าตัวนี้จะสามารถใช้ความถี่ในประเทศไทยได้หรือไม่ ตรงนี้ดุดไม่ทราบจริงๆมันเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้ เพราะว่าโมเด็มเนี่ยเขาก็มีการเปิดคลื่นสัญญาณต่างๆที่แตกต่างกันไป เราก็ไม่รู้ว่าเขาออกมาแล้วเขาจะเปิดคลื่นไหนบ้างแล้วมันจะใช้ที่ไทยได้หรือเปล่า เหมือนที่OnePlus รุ่นพี่เขามันยังใช้ไม่ได้นั่นแหละ อารมณ์เดียวกันเลย ดังนั้นเรามองว่าเรื่อง 5G เนี่ยตัดประเด็นออกไปดีกว่า แต่ก็อย่างที่พูดซ้ำไปหลายครั้งว่า 5G เนี่ยมันยังไม่ได้ครอบคลุมในประเทศไทยขนาดนั้น ดังนั้น ซื้อมาก็อาจจะไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะ 4G ก็ใช้ไปก่อนก็ได้ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าสเปคทั้งหมดเนี่ยโดยรวมมันเหมือนกับ Realme X50 Pro 5G แล้วราคามันเปิดมาสักหมื่นกลางๆคุณผู้ชมจะซื้อหรือเปล่าเปลี่ยนแค่ CPU นะ 865 ไป 765 เนี่ยจะซื้อไหมเห็นไหมคุณผู้ชมพอพูดขนาดนี้ปุ๊บก็รู้สึกแบบโหอย่างนี้ผมก็ได้จอ Super AMOLED 90 Hz เลยละสิ ถูกต้องนะคะ คุณได้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วคุณก็ยังได้ตัวของ RAM 12 ด้วยที่เป็นข่าวลือมานะ RAM 12 ก็มักจะคู่กับ ROM 256 ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็มาพร้อมกับพวก Warp Charge นั่นเอง Warp Charge ก็คือตัวชาร์จเร็วนะ แล้วก็ตัวจอของเราเป็น Super AMOLED นะ 90 Hz อย่างที่เราพูดกันไป แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยเป็น 32+8 กล้องหลังก็ถ้าเหมือนกันก็คือเป็นตัวหลัก 64 ล้าน Ultra Wide 8 Telephoto 12 แล้วก็ตัวของ Portrait เนี่ยอีก 2 ล้านนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบนี้ออกมาเนี่ยย่อมสร้างกระแสให้กับแบรนด์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วก็เชื่อเลยนะคะว่าผลตอบรับเนี่ยน่าจะสุดยอดมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดเปิดมาแบบนี้แล้วหมื่นกว่าๆแล้วคุณได้ Super AMOLED 90 Hz ใช่ไหมแล้วก็ได้ Warp Charge แล้วก็ได้ชื่อแบรนด์อย่าง OnePlus ด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็เจ๋งมากๆ แต่ถ้าบอกว่าถ้าเกิดว่าความเป็นไปได้ระหว่างตัว RAM 12 จะมีราคาตรงนี้นะดูว่าคงไม่ขนาดนั้น น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นสัก 128 8 อย่างนี้มากกว่าที่น่าจะพอทำราคาสักหมื่นกลางๆได้สำหรับแบรนด์ที่พรีเมียมระดับ OnePlus นะคะ คราวนี้การทำอย่างนี้ของ OnePlus เนี่ยก็น่าจะสร้างผลดีให้กับแบรนด์อยู่ไม่น้อยเลย เพราะว่าคนจับต้องได้ง่ายขึ้น และบางคนก็ไม่ได้ต้องการที่จะเล่นเกมขนาดนั้น ดังนั้นการใช้ 765 ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่น่าเกลียดเลย Snap Series 700 มันก็ถือว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่ามันมาจริงๆเนี่ยน่าจะสร้างกระแสให้กับ OnePlus ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วน OnePlus ตัวท็อปที่ยังเป็น Super Flagship อยู่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในภายภาคหน้าที่เป็นรุ่นออกต่อไป น่าจะเป็น 8T กับ 8T Pro หรือไม่ก็เป็น OnePlus 9 ในรุ่นต่อๆไปเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้ตัวมือถือเยอะขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการปรับราคาลงมาเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อให้คนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ราคาก็โดดไปเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำของ Android หมดแล้วด้วยเหมือนกันสำหรับ OnePlus แต่สเปคเขาก็ชั้นนำนะต้องบอกไว้ก่อนอัดมาเต็มจริงๆ มันก็ พูดยากนะคุณผู้ชมคือมันอยู่ที่ความพอใจของผู้ชมที่จะซื้อโดยเพราะแบรนด์เขาเองก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงในเรื่องความพรีเมียมดังนั้นสรุปนะคะการที่ OnePlus ออกรุ่นนี้มาเนี่ยก็น่าจะเปิดตลาดใหม่ให้กับผู้ใช้ที่ยังไม่เคยใช้ OnePlus เนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวดังนั้นใครที่สนใจก็รอติดตามข่าวได้เลยนะคะน่าจะเปิดตัวแน่นอนและในวันที่1กรกฎาคมเพราะเห็นรูปมันเขียนเป็น OnePlus July <laughs> น่าจะเป็นวันที่1กรกฎาคมนี้ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าตัวของเครื่องนะจะออกมาเป็นแบบไหนมีอะไรพิเศษอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่มีข่าวคืบหน้าได้ดูจะมาแจ้งให้ทราบเจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยผมว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย